องค์ปู่นิรการพญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตามาเป็นองค์ประธานในการเบิกเนตรหลวงปู่ศิลาได้พูดว่าเป็นพญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังมากอยู่ในตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากไม่กี่วันที่เปิดให้ญาติโยมได้มาไหว้ขอพรเนี่ยมีผู้ที่ได้รับพรมาแก้บนถูกรางวัลที่หนึ่งองค์ปู่นิรการพญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ตั้งอยู่ที่ธรรมสถานเทพสถิตอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิธรรมสถานเทพสถิตเกิดขึ้นด้วยปรารภของอาจารย์เจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์ท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและบาลีสำหรับพระภิกษุสามเณรและก็ญาติโยมจนเมื่อสร้างแล้วอาจารย์เจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์ท่านก็ได้นิมิตเห็นองค์ปู่นิรการเนี่ยให้สร้างองค์ปู่นิรการนาคราชขึ้นณสถานที่แห่งนี้ว่าถ้าสร้างองค์ท่านแล้วเนี่ยน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์ณสถานที่แห่งนี้ผู้คนชีวิตการเป็นอยู่จะดีขึ้นจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นอาจารย์เจ้าคุณท่านก็มาพัฒนาตรงนี้ด้วยพื้นที่ที่มันอยู่บนเขาก็ลำบากเรื่องน้ำกินน้ำใช้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกว่าเจาะเนินเขาลงไปเนี่ยเจอตาน้ำซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจาะหลายที่แล้วที่คาดว่าจะมีน้ำไม่ได้น้ำเลยจนมาได้นิมิตจากองค์ปู่เนี่ยมาเจาะบ่อสุดท้ายเนี่ยจึงเจอตาน้ำและมีบ่อน้ำเกิดขึ้นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ที่เจาะมาตลอด1 ปีเนี่ยน้ำไม่เคยแห้งเลยอยู่อย่างนี้ตลอดมันเป็นอย่างที่นิมิตว่าจริงๆเมื่อสร้างองค์ปู่ขึ้นแล้วเนี่ยทำให้สถานที่แห่งนี้ความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้นความคึกคักมันเกิดขึ้นองค์ปู่นิรการที่อาจารย์เจ้าคุณนั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากพญานาคที่เราเห็นทั่วไปใบหน้าของท่านเนี่ยเป็นศิลปะทวารวดีแล้วน่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้มีความสูงถึง25 เมตรมีความยาว130 เมตรมีผิวพรรณสีดำสนิทตามชื่อของท่านว่านิลกาตามตำนานเนี่ยว่าปู่นิลกาสมัยนั้นได้เกิดเป็นสามเณรน้อยมีหน้าที่ในการดูแลอุปถากพระสงฆ์มากถึง500รูปเณรตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ยดูแลพระทั้ง500รูปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องลำบากก็เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความขี้เกียจขึ้นบ้างตามภาษาเด็กก็ได้บนอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเศษกรรมพอตายจากชาตินั้นมาก็เลยมาเกิดเป็นพญานิลการพร้อมกับถูกสาปว่าหนึ่งจะต้องเป็นพญานาคที่คอยดูแลปกปักรักษาพระพุทธศาสนาไว้จนกว่าจะหมดพุทธันดรกระทั่งอาจารย์เจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์เนี่ยได้นิมิตเห็นแล้วก็จึงได้มาสร้างองค์ท่านไว้สถานที่แห่งนี้สมโภชเบิกเนตรองค์ปู่นิลการเมื่อวันที่9 ธันวาที่ผ่านมาโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตามาเป็นองค์ประธานในการเบิกเนตรยังได้อธิษฐานจิตเสกบ่อน้ำนี้ให้เป็นบ่อน้ำมนต์ญาติโยมที่เดินทางมาเนี่ยสามารถตักกลับไป เป็นน้ำพระพุทธมนต์นำไปประพรมที่บ้านได้นำมาชโลมศีรษะลูบหน้าลูบแขนให้เกิดความเป็นสิริมงคลได้ องค์ปู่นิรการที่อาจารย์เจ้าคุณท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยหลวงปู่ศิลาเนี่ยได้พูดว่าเป็นพญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังมาก ซึ่งองค์ปู่นิรการเองเนี่ยเป็นพญานาคอยู่ในตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมาก ไม่กี่วันที่เปิดให้ญาติโยมได้มาไหว้ขอพรเนี่ยมีผู้ที่ได้รับพรได้โชคใหญ่นี่หลายคณะมาแก้บนถูกรางวัลที่1 12 ล้านก็มี อันนี้ก็เป็นความเชื่อนำมาประลบพยมฟังหลายท่านหลายคณะที่มาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จดังที่ได้อธิษฐานขอพรองค์ปู่ไว้ซึ่งปู่ประสาทพรให้และก็โยมก็แวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเลย ก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ผ่านมาเทพสถิตเนี่ยนะจะต้องบอกว่าเงียบเหงาพอสมควร แต่พอองค์ปู่ขึ้นเนี่ยแลคึกคักในระยะตัวอำเภอที่จะมาถึงองค์ปู่เนี่ยเริ่มมีชุมชนเกิดขึ้น ร้านค้าร้านขายเกิดขึ้นทำให้ผู้คนที่อยู่ในละแวกเนี้ยได้มีกิจการค้าขายสำหรับคนผ่านไปผ่านมา ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดที่คนมาชัยภูมิเนี่ยจะต้องแวะมากราบขอพรองค์ปู่